จ้าอ่ะกินให้เบิ่งกินให้เบิ่ง นั่นนี่ล่ะเพิ่นกินข้าวให้เบิ่ง <laughs> ซิมบักพริกได้บาด
แจ้งหน่อยกับกรอบครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดี พี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม นะ
จ้า
อยู่กับช่อง รัตน์ ปราสาทศิลป์ครับผมพอกันอีกเช่นเคย หายไปโดนครับ ว่าแต่ ถูกยึดส่องไปแล้วนะครับ เจ้าของส่องมาแล้วนะครับผมเจ้าของส่องมาแล้ววันนี้ได้ เนี่ยฮะ คอหมูย่าง น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง กับแกล้ม บักพริก
จ้า
หน่วยนะครับพริกเขียวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีบักแตงนะครับผม นะฮะกั้นเพชรครับผมกั้นเพชรครับพี่น้อง ข้าวเหนียว กั้นเพชรกั้นเพชร นะ เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องครับผมนะฮะ
หิวแล้ว
ใส่รถ ใส่รถ สวัสดีพี่น้องนะ สวัสดีซี่นะ ทูจ่าแล้ว
สวยนะลูกจ้าสวยจ้า
จ้ายิ้มหวานด้วยยิ้มหวานนะ เนี่ยนะครับผม มาครับพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห้าง
นี่เลย
ใส่มันเป็นจังได
บักพริกนะคือเป็นตาแสบแต่บักพริก เออพี่น้องข้างหลังเพิ่นกินน้ำในเพิ่นกิน
มาครับพี่น้อง
เป็นไง อีพ่อก็กินเป็นตาแสบแต่ไปฝน
มาครับพี่น้องครับ พร้อมแล้ว
ไป
ตัวนี้ซอยเรียบร้อยครับ เอาซอยมาแล้ว
จ้าอีจ้าอีกแล้วในลูกข่อยนี่ จ้าช่วยเนี่ย
โอ้พริก
เผ็ดอยู่บ่
นะบักพริกมันก็เผ็ดแล้วเนาะ
จักแล้วเนาะ กินคือบ่เผ็ดนี่เนาะปวด <laughs> ได้กินละ นี่นะหิวปะ หิวอะเฮ็ดปาก
อืม
นี่ลูกเขาสิกินข้าวเหนียวโอ้ อ้าว จ้าจ้าก่อนจ้า อ่ะมัมบัดนี้มัม มัม โอ้ เก่งจังเลย กินเป็นตาแซ่บเนาะ
เนาะ
บ่แม่นดอกอันจักหิวหอดมาตาทางไหน
หิวข้าวแล้ว
บ่แม่นว่าอันนี้เราพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นหิวหอดมาตาทางไหนยังวะ นะเก่งจังเลย โอ้ยบักพริกหัวเรือไหม
อืม
แม่นเนาะพริกหัวเรือ จ้า อันไหนลูก ว้าจังมาอายเพิ่นอายเพิ่น อายพี่น้องเพิ่นกินข้าวซะก่อนลูก กินข้าวซะก่อนนั่นอีพ่อเอาหมูให้แล้วกินบ่ หมู อยากกินเป็นบ่หมู นี่กินแต่เขาในดอกเป็น เก่งจังเลยผุนโอ้ยตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งเก่งลูกเก่ง บ่กล้าจับ
ขึ้นมา
บ่กล้าจับย่านคนเผ็ด ป้อนข้าวเพิ่นก่อน เห็นเจ้ากินแซ่บข่อยก็แซ่บนำ
มาครับพี่น้อง
เนาะ อ่ะลูก
อืม
กินบักพริกเป็นกินผักเล่นๆแหม โอ้ สุดยอดอีหลี งอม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  ย่านคนหลับ อ่ะเมมเมมค่อยเมมอ่ะกินข้าวก่อนนี่นะมึงมึงนี่ข้าวเหนียวหนูกินข้าวเหนียวได้นี่เนาะอ่ะ คนกินข้าวเหนียวเก่งไหมอ้ำโอ้ยเก่งจังเลยคุณน่ะโอ้ยเก่งจังเลย
ได้ปะ อ๋อ คือยังไงพี่น้อง
กินคือบ่เผ็ดนี่เนาะ ข่อยละบ่กล้ากินนำใด
น้ำจิ้มรสเด็ดนะ
ตาแซ่บ
อืม
<laughs> ลูกก็แนมหนา ที่ร้านแนมพอกินเออแซ่บหลายเนาะไปฝน ที่ร้านแนมพอกิน อะ ไหนหนูยืนสิ ยืนสิ
ปังแล้วนะ
<laughs> หน่อยน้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 อย แม่ เอาของแม่ไปติล่ะ ใส่ให้แม่มั้ง แล้วแม่สิซิมหมูกับอีพ่อนี่แซ่บอีหลีบ่ น้ำจิ้มรสเด็ดจริงไหม
อืม
โอ้ตอนใหญ่แท้ แซ่บอีหลีตัวล่ะ อร่อยจังเลย <laughs> อ่ะ อร่อยจังเลย <laughs> มา ใส่ นกนก แบบนี้แซ่บบ่ แซ่บบ่
มามาพี่น้อง จิ้มรสเด็ดเลย
อันนี้อ่ะ อันนี้ก็เขียน อันนี้ ข้าวหนูนี่
โอ้ย
จ้าอ่ะกินให้เบิ่งกินให้เบิ่ง นั่นนี่ล่ะเพิ่นกินข้าวให้เบิ่ง <laughs> ซิมบักพริกได้บ่
แจ้งหน่อยกับกรอบครับ บักพริกให้กรอบ
แบดเบิร์ดลูกแบดเบิร์ด
อืม
แบดเบิร์ดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นกนกนกเห็นนกยักษ์บ่ เห็นนกยักษ์บ่ นกยักษ์นกยักษ์เห็นบ่ลูก โอ้นกยักษ์
อืม
ไปสิบักพริกดู
โอ้ เผ็ดหลาย
อ้าว บักพริกบ่เผ็ด <laughs>
โอ้
แกย้อนเด้อไปกิน กินเอากินเอา บ่เผ็ดเลย
อืม
<laughs> อ่ะดูนะ อันนี้อ่ะ กินให้พี่น้องเบิ่งแหน่ กินให้พี่น้องเบิ่งแหน่เอ้ยเก่งจังเลย ห่วยพูด บักเสือนั่นมาแต่ไสน่ะบักเสือน่ะ
อืม อีก4 ลูกครับ4 เม็ด
นำเบิดเลยบ่
สิถอยหรือสิยอมแพ้ อู้ อืม
กินเข้าไปหลายๆ
ตัวเหนียวท่านในป่าขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพี่น้องครับ ฉีกก็เลย ฉีกอ่ะ อืม อืม
ฉีกเลยบ่
อืมฉีกเลย อืม
ปาดเนาะ
ขึ้นชื่อว่าพริก บ่เผ็ดมันอยู่ไหม ห่วย อืม ขออนุญาตเลยพี่น้อง ฉีกเลย เนี่ย อืม อืม
ลูกข่อยไปไสล่ะลูกข่อย เอาลูกเอา มามามา เออมากินข้าวแล้วลูกข่อย
โอ้สุดยอดครับ สุดท้ายนี่ก็ ฝากพี่ฝากน้องนำกันแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe นำแน่นะครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มานี่มา
สู่สุขคนกันแล้วกันครับนะฮะให้ร่ำให้รวยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับที่แวะเข้ามาเบิ่ง นะฮะพบกันคลิปมาคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย